โครงการนี้จริงๆแล้ว เกิดขึ้นมาและสำเร็จไปแล้วเมื่อปี หกหนึ่ง หนึ่งตึกนะครับจำนวน ยี่สิบแปด ชั้น มีจำนวนประมาณ สามร้อย กว่ายูนิตนะครับ และโครงการที่ผมมาวันนี้ ก็เป็นระยะที่สอง ที่มีความสำเร็จนะครับ ก็เพิ่มเป็น สามสิบห้า ชั้น จำนวน หกร้อย กว่ายูนิตนะครับ เราก็ย้ายประชาชนจากตึกดินแดงเก่าซึ่งมีความเก่ามาก นะจำนวนครั้งนี้จำนวน สิบ ตึกรอบที่แล้วประมาณ ห้า ตึกนะครับ แล้วก็ยังมีอีก สอง ระยะที่เหลือ นะครับในพื้นที่ดินแดงนะครับซึ่งเราจะดำเนินการต่อไปนะครับ ก็ทราบว่ามีความเป็นไปได้ของโครงการที่จะเกิดขึ้น ไวๆนี้ หนึ่งโครงการ
ใน หกร้อยสิบสอง ห้องนะครับจะมาจากทั้ง สิบ แฟลตด้านหลัง แต่ปรากฏว่ามี สองร้อย ห้องเศษๆเนี่ยบางคนก็ไม่ไม่ได้ทำงานแถวนี้แล้วนะครับ ก็ย้ายออกแล้วก็บางรายที่เป็นผู้พักอาศัยเดิมแต่ไปปล่อยเช่าเองอ่าอันนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจกับเขาว่าเราให้สิทธิ์ของผู้เช่าเดิมนะครับ ก็มีการบางส่วนก็รับเงินชดเชยนะครับ บางส่วนก็ไม่ประสงค์ที่จะอยู่นะครับ ตอนนี้ก็มีทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับก็เข้าอยู่เกือบหมดแล้วนะครับประมาณสัก เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราก็จะเร่งไปดำเนินการก็คือเอาแปลง A ซึ่งตอนนี้มันช้ากว่าเป้านะครับจะมาขึ้นที่นี่อีก สองร้อย ห้องนะครับ เพื่อที่เราจะได้ขยับเร็วๆแล้วก็ตอนนี้ด้านหลังเนี่ยก็กำลังอยู่ในระหว่างจัดซื้อจัดจ้างคือเป็นแปลง ดี สอง จะเป็นฝาแฝดกับตึกนี้นะครับ แต่ว่าท่านรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับเรื่องของห้องน้ำนะครับ ก็คงจะมีการปรับแบบเรื่องห้องน้ำให้สอดรับกับเรื่องของอารยสถาปัตย์เรื่องระบบนิเวศมากขึ้นจะเป็นตึกฝาแฝดเลยครับ แล้วก็จะมีอาคารจอดรถที่เชื่อมกัน แล้วก็ท่านรัฐมนตรีก็ให้ความสำคัญกับเรื่องที่จอดรถนะครับ คือก่อนหน้านี้เวลาเราพูดถึงผู้มีรายได้น้อยเราก็จะคิดว่ารถไม่ใช่อุปกรณ์นะแต่ว่าวันนี้ สังคมมันเปลี่ยนนะครับ รถกลายเป็นอุปกรณ์ในการทำมาหากินของพี่น้องนะครับ แล้วก็ด้วยนโยบายรถคันแรกนะครับ ตอนนี้รถก็เยอะพอๆกับห้องเลยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องมีการแก้ไขนะครับ ก็อยู่ในระหว่างดำเนินการครับ